นั่งอยู่นี่มาเดี๋ยว
First blood. Double kill.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง รู้เลย อยู่ที่เพื่อนอยู่ที่เพื่อน อ้าว ใครใจบุญซื้อให้หน่อยได้ไหมครับ AK มังกรเวล7มา อย่าเอาครัวมาเลย ไปเก็บไปนั้นไปเก็บไปนั้น แล้วโชว์ก้อนไปเก็บมา ไม่ได้
First blood. Double kill.
ขอเอาตัวนี้ก่อน ฮะ ใครบอกว่านางฟ้า เฮ้ย เฮ้ย AK อ้าว เออเฮ้ย อ้าว AN AN AK มันก็เหมือนกันแต่ damage ไม่เหมือน เอาดินน้ำมันปั้นฟรีเอา
First blood.
free fire เอาดินน้ำมันมาปั้นลูก free fire ดิถ้าปั้นได้มึงล้อเลยอะ ขอ snipe นะถ้ามึงฆ่ามันได้กูขอ กู
Double kill.
ขอ snipe ขอ snipe เอ้า ใครเก็บ snipe ไปวะ ไอ้เบอร์หนึ่งเอา snipe มายังไงมึงก็ไม่มีปืนชาร์จอะ เรื่อง เออขอ snipe ได้ไหม ได้โปรด ได้โปรดเพื่อนได้โปรด โอ้โหไม่ได้โปรดนะวะเฮีย เพื่อนมึงอยากได้ปืนชาร์จไหมถ้ามึงอยากได้มึงเอาที่กูได้เลยนะ มึงเอาทิ้งทำไมได้ไหม ว้าย ว้ายใคร150ฮะ
First blood. Double kill.
ครับกดต่อ